วันนี้ทำลาบปลาดุกนะครับ ลาบปลาดุก เอาปลาดุกมาล้าง ล้างเกลือ โปะเกลือล้างสองรอบ ซื้อจากตลาดนะครับ ปลาดุกล้างเสร็จแล้วก็รอย่างนะครับ นำปลาดุกไปย่างครับ
ยัง มันเอาเครื่องรถ ข้าวเหนียวสิบบาท
สิบบาท
ไปใส่ของนะ ไม่กินข้าวกินแล้วบอกไปได้
กินแล้ว
นอนกิน เอ๊ะกินมันแซ่บเอ๊ะไม่
เมื่อย่างใกล้จะสุกแล้วนะครับ
หลายจะกินพัก ต้มแล้วก็ย่าง เอ๊ะแค่นั้นพอเลย ให้มันกินแห้ง อีทางนะทางนะ ทางนะไปไหนมา ไปนะไปไหนมา พอแล้วนะ พอแล้วคุณ มันเดี๋ยว แกะ แกะ แกะกลางมันออกแล้วก็ล้างแต่มือ เขาก็ต้องจับพัก พอแล้วอีก โอ้ หัว เบิ่งโอ้ให้เดี๋ยว
เสร็จแล้วเราก็หั่นตะไคร้ แล้วก็ข่าเตรียมคั่ว เจียวกระเทียมหลายป่ะ
อืม
นี่คั่วกระเทียมก่อนนะครับ
ซื้ออีก อืม หอมแดงได้ไหม ใหญ่ไปเห็น ไม่เห็น หอมแดงได้หรอ ได้กระเทียมเลย
เจียวหลายป่ะ
นี่เอาไปเลย
แดง หอมแดงข่าตะไคร้คั่ว
เขาว่าจะไปเอา ผัดเลย ขึ้นขึ้นขึ้น จะไปเอ็ดสังฆทานค่ะ
อืมจะสายก็ไปก็ได้
เนี่ยจะสังฆทาน
วันนี้วันแม่นะครับวันที่สิบสองสิงหา
มันก็โค้งนะ มันก็ มันก็ นี่ต้อง ไอ้ส่วนนี้ก่อน เอาไว้ เพราะว่าอัน กระเทียมนะ เขาก็หมุนแล้วเขาก็เอาเปิดออกบีบบีบเอาเด้อ พวกมันจืดลงเลย ข้าวเหนี้ยวไม่ได้นึ่งเวลาไม่นึ่ง เจ้ากลับก็แล้ว
หลังจากคั่วเสร็จ
บีบีสุกๆแล้วก็มันต้องก็ตัก เออ โคพริกเนี่ยพริก พริกอัน ใหม่เนี่ยพริกหวาน พริกแห้งน่ะ ตำรวจมันจับเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
คั่วพริกต่อนะครับคั่วพริกต่อ
ตำรวจ ลูกเรา ลูกเอาต้นเดียวก็พออืม แค่ไม่ได้โควิด เจ้าไปหาของอยู่ตลาดเอก็ได้อยู่ ดอกอันสั้นได้ก็เอาดอกอันสั้นเอา ใช่
คั่วพริกเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บนึง ตำพริก ตำเสื้อโปรเจ
หลายบ่พริก
ลายพอดี
อืม
ซิโลสะ
โอ้โอ้โอ้ แล้วก็บีบีกระเทียม ตำข่าตำนั่นก่อนแล้ว บีกระเทียมซื้อที่หลัง กระเทียมมัน เอาวิธีเอาเปลือกมันออก แล้วก็ตำข่าตำ ตะไคร้ให้มันเท่าดี
ครับ
มะเขือ เพราะมึงไว้ปลูกมะเขือแล้ว แพนด้าไปวัดเหรอ
แกะปลา
แล้วว่าจะเอาอีแพนด้าไปนั่ง แพนด้าไปวัดเหรอ แพนด้า แพนด้าไปวัดเหรอ ไปวัดกับอูอีนะนะ ยายไม่ไป เอามันไปนั่น แพนด้า อีแพนด้า อีแพนด้า อีแพนด้าอีแพนด้า
อืม
วิธีอีนี่นะ
อืม
ขั้นหลาย
อืม
ได้ลูกสักคน
ท่านนี้แต่งงาน
มาแล้วพูดตุนั้นได้ลูกสักคน
สองคน
แม่มันยังบอก รู้สึกจังแย่ที่หนา
หลังจากแกะปลาแล้วนะครับ พักไว้ก่อน
เพื่อนมากอกบอก ซื้อที่แม่แค่ ทำไม
เตรียมหั่นผักไว้นะครับ
มีไอ้ขันกัน
ปลาดุก หลังจากแกะแล้วแล้วก็ เครื่องหลังจากตำเสร็จแล้ว
แล้วเราก็ เอาถือไว้เถอะ มองเรา
ฝนลมและหิมะ เช้าวันหนึ่งในเดือนพฤษภาคม ดักแด้เริ่มขยับอยู่ในรังใหม่
นี่คือเนื้อปลาดุกเรามาสับอีกรอบนึงอย่างนี้ได้แล้ว เราทำลาบนะครับพักไว้ก่อน จบ โอ้แล้วนี่ก่อน ฮะ
เอาหลายอืม
เตรียมคั่วเนื้อปลาดุก เดี๋ยวลงเลยนะ ฮะ
อืม
โอ้นะ
อืม เอานี่ลง
คั่วเครื่องที่เราตำ
ฮะ
นำเนื้อปลาลงเลย
เอา
เอาน้ำใส่เล็กน้อย
มันละแห้ง
น้ำแห้งนะเจ๊บอก
แห้งบ่
ต้องโทมันแห้งละ ฮะ มันแห้งเลยบอก
อ่ะมีแห้งมีแซ่บ
นี่สาระแหน่ครับเก็บหน้าบ้านโอ้โหสดมากเลย
อันนี้ก็เลยกินหมา
มันเป็นกระดูกเฉย
จิ้มเสือนะ จิ้มเสือแล้วไปเอ็ดปุ๋ย เป็นลาบปลาแล้ว เอามะนาวมาใส่ มะนาวเอามะนาวหาเลย หน่วยนึง ข้างตู้หันกันไว้
ฮะ
ข้างตู้หันบอกมะนาว อยู่ข้างตู้หัน
มะนาววะ
นี่เอาสาดสิ
อ่า
เอาหน่วยมันเลย
เอาเบียร์เลย
มันอยากเอ็ดสูงหน่อยพี่ เออเอ็ด เอาหน่วยมันสิ พอแล้วมันเปรี้ยวหมด
พอแล้วปะ
พอแล้ว พอแล้วเนาะ พอแล้ว อืมอืม เอามันเย็นเย็นแล้วซื้อ
ใส่รสดีชูรส
ถ้ามันเย็น มันเย็นเย็นจะทำไม แซ่บต้องหานี่
ใส่น้ำปลา
ข้าวไม่เสือ
อืมเอามา
เอาไหนเย็นเย็นก่อนเอา เด็ด เอาทิ่ม
เก่าขวด พอแล้วเจ๊
เอาอีก
พอแล้ว
อืมพอแล้วไม่ใส่ ร่วม
แล้วก็พริกพริกเสือเข้ามาแดงๆบ่
ฮะ
จังหน่อยบ่ไม่ต้องบ่
มันมีเพชรโผล่
พริก
เออสักน้อยหันยำมันเพชร
แล้วก็
คน ต้นหอมเหรอต้นหอมซึ่ง
มา เดี๋ยว มาเลยบ่ หยิบเจ้าบ่
เบิ่งก้อนมันหลายโพด
ต้นหอม
หั่นแล้ว
โอเคสุดได้หลายแล้ว
เอออีก เมื่อที่ พอดี
แซ่บ ฮะ มือนี่ก็เบอร์
แซ่บ ใช่หมู พอดีแล้ว เผ็ดแล้ว เออมันน่าเพิ่มกันเลย
ผมต้อง
โอ้จะเผ็ด เฮ้ยบ่มันน่า
หน้าตาครับ น่ากินมาก ใส่มะนาวนิดนึง ชูปรุง
ซึ่งมันเป็นผืนนี่มั้ง
นี่ครับเสร็จแล้วครับ น่ากินจัง
ไข่นิ่ง
ลาบปลาดุก สูตรเจ๊เสริฐ นะครับ มี คิว ซี ครับ คิว ซี คิว ซี รอตรวจสอบอยู่ จะได้บ๊ายบาย ลาบปลาดุกครับ เสร็จเรียบร้อย กับ ข้าวเหนียวร้อนๆลาบปลาดุก มีหน่อไม้ด้วยนะครับ อ่ะเจ๊ โอ้เยี่ยมละอ๋อ เชฟเสิร์ช เมนูต่อไปเดี๋ยว จะบอกนะครับ
อืม
ปูในเรื่องของใต้ดินนะ